ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota REVO เข้ามาเปลี่ยนยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota REVO นะคะ เป็นยาง Nitto รุ่น NT420 SD นะคะ ไซส์ 265/60 R18 ยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน 60 วัน บริการหลังการขายนะคะ สลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอด ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ รถ Toyota REVO ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Nitto รุ่น NT 420 SD นะคะ ไซส์ 265/60 R18 มีรับประกันบัตรบวมแตกให้ลูกค้าภายใน 60 วัน ลูกค้าสามารถมาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีนะคะ บริการหลังการขายให้สลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอด ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota REVO มากๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ